พระเจ้ายังทรงรักผู้คนบนโลกนี้อย่างมาก ดังนั้นในวันเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมา เพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเขาจะสามารถคืนดีกับพระองค์ได้อย่างไร แล้วพระเยซูองค์นี้คือใครเล่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ทรงเป็นบรมครูที่ยอดเยี่ยม ผู้คนจำนวนมากชอบฟังพระองค์สอน เพราะทรงสอนถึงวิธีที่เขาจะกลับมาหาพระเจ้าได้ อีกทั้งทรงเป็นผู้กระทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย วันหนึ่งผู้คนมากมายมาฟังพระองค์สอนตลอดทั้งวัน เมื่อทรงเห็นว่าพวกเขาหิวมาก พระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมา ครั้นขอบพระคุณแล้วทรงอวยพรและทรงแจกจ่ายให้กับคนเหล่านั้น วันนั้นมีผู้คนมากกว่า ห้าพัน คนที่ได้กินอาหาร และพวกเขาก็กินอย่างอิ่มหนำด้วย ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูสามารถที่จะช่วยสนองความต้องการที่จำเป็นของเราได้ อีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูทรงอยู่ในเรือเพื่อข้ามทะเลสาบใหญ่กับผู้ติดตามพระองค์ ขณะที่พระเยซูกำลังหลับอยู่ก็เกิดพายุใหญ่ขึ้น พวกที่ติดตามพระเยซูก็ปลุกพระองค์ขึ้นมาและบอกว่า อาจารย์ พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้ว พระเยซูทรงยืนขึ้นแล้วบอกกับลมและคลื่นว่า จงเงียบและสงบ ทั้งลมและฝนก็หยุดในทันทีทันใด ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเหนือกว่าพลังธรรมชาติของโลกนี้ เมื่อพระองค์มาถึงอีกฝั่งก็ทรงพบชายที่ท่าทางดุร้ายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวๆหลุมศพ เขาถูกวิญญาณชั่วหลายตนเข้าสิงและเป็นคนที่น่ากลัวมาก เมื่อพระเยซูทรงเห็นชายผู้นั้น พระองค์ทรงสงสารเขาในสภาพที่เขาเป็น พระองค์ตรัสกับวิญญาณชั่วเหล่านั้นว่าจงออกไป ทันใดนั้นวิญญาณชั่วก็ออกไปจากเขา และความนึกคิดของเขาก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูอยู่เหนือเหล่าวิญญาณชั่ว มีอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อนสนิทของพระเยซูป่วยแล้วก็ตาย สองสามวันหลังจากนั้น พระเยซูก็ได้ไปที่ฝังศพของเขา เมื่อเห็นอุโมงค์ฝังศพของเพื่อนของพระองค์ พระองค์ก็ทรงกันแสง พระองค์ทรงไปด้านหน้าของอุโมงค์นั้นแล้วตรัสว่า เพื่อนเอ๋ยจงออกมาเถิด เพื่อนของพระองค์ผู้นั้นก็กลับมามีชีวิตและเดินออกมา ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูอยู่เหนือแม้กระทั่งความตาย พระเยซูทรงกระทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราและอยากให้เรากลับมาหาพระเจ้า